ขอต่อคำเดียวเลยแต่มิตรภาพถ้าได้มึงเอาไว้นี่นะแต่ถ้าไม่ได้มึงยกกลับกรุงเทพไป 5,000 บาท 5,000 บาท
ไอ้สัส
เฮ้ย ดีนะเว้ยเพื่อนต่อเพื่อนเว้ยธุรกิจเป็นธุรกิจก็เอาจริงนะเรื่องของพันไอ้เหี้ย
คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยายก่อนที่จะดูคลิปนี้เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุดแล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อมหรือว่าต้มน้ำกระท่อมดูคลิปนี้ผมแบบยันจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลาย สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างนะวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับน้องๆตอนนี้ผมก็มาถึงบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเอารถคันอาผมก็จะไปขายกับไอโอมสายชิวแต่ก็ไม่ต้องโทรไปเลยแต่มันส่ง location มาให้ที่แล้วที่ร้านผมยังไม่เคยมาร้านนะน้องๆก็รู้นะผมไม่รู้นะผมมาที่ร้านผมจะให้มันมาตีราคาผมซื้อไอ้แบงค์มา 20,000 ผมกะว่าแม่งให้สัก 15,000 ยังดีว่าไอ้เหี้ยใช่ปะเผื่อมันไปดูคลิปย้อนหลังไอ้เหี้ยที่เราไปทำของมันล้มไปทำอะไรมาเยอะแยะแต่เดี๋ยวเราไปถึงที่ร้านมันก็จะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนกันช่วยกันเดี๋ยวดูแล้วมันจะตีราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมึงจะรู้เลยเป็นคนจริงไอ้เหี้ยโอมมึงจะไปตีถูกๆกับเพื่อนฝูงไม่ได้ถ้ามึงตีถูกกับเพื่อนฝูงนะเดี๋ยวมันก็รู้ว่ามันเต็มระบบขนาดไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะพูดเยอะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็เป็นเพื่อนผมรู้จักก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วโอมสายชิวก็ไม่ได้เจอกันมานานนะตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้เจอกันเลย เนี่ยผมกำลังไปร้านมันซื้อมา 20,000 ไอ้เหี้ยขายขาดทุนสัก 5,000 ก็ยังดีวะเดี๋ยวดูว่ามันจะตีให้กูเท่าไหร่เนี่ยรถยังอยู่หลังรถเลยน้องๆ
ต่อรองแน่นอนนะเชื่อผม
ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปเต็มระบบที่ร้านมันเดี๋ยวเอารถมันลงปุ๊บเดี๋ยวโลให้มันตีราคาเท่าไหร่ขายจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นก็ซื้อแบงค์มา 20,000 อ่ะเอาไปทำคลิปขายแม่งลองดูได้มันจะให้กูตีราคาเท่าไหร่เห็นแม่งแบบดราม่าแม่งก็ตีราคาน้อยเดี๋ยวดูเพื่อนฝูงเนี่ยมันตีให้เท่าไหร่ แล้วมึงจะรู้ว่าเจอคนจริงเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นลำไง Let's go วนมา 2-3 รอบแล้วนะมันบอกอยู่ฝั่งขวาไหนวะ อ๋อเนี่ยมันบอกให้ข้ามทางรถไฟไป ว่าต้องไปจอดถามคนแถวนี้นะมั้งโอมสายชิวร้านอยู่ไหนวะ นี่ไงร้านมอไซค์ร้านนี้ป่าวะพี่ผมเอารถมาขายอ๋อ เฮ้ยร้านอยู่ไหนวะข้ามทางรถไฟไปป่าวะเนี่ยทางรถไฟอะเอ้านี่รถมันนี่
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ รถมันนี่เออนี่ไง
นั่นไง
ไอ้เหี้ย
นั่งกินข้าวอยู่ปะ
เออ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะเอาอยู่ดีๆมาเจอมันเฉยเลยอย่าเพิ่งเบียดแม่งหน่อยไหมก็ตบโรยเหี้ยไปทั่วมั่วซั่วหมดเลยสัตว์ แล้วมึงส่งโลเหี้ยอะไรให้กูแบบวนไปวนมาวะ
เฮ้ยมาตอนเลยวัน
เนี่ยกูเอารถมาแล้ว
กินข้าวอยู่
กูไปซื้อต่อจากไอ้แบงค์มาแล้วกูจะมาขาย
วันนี้ทักมาที่จะขายรถอ่ะกินข้าวกันดิมึงรีบไป
ร้านอยู่ไหน
เห็นแล้วเห็นขับรถก็ไม่อยากเรียกเฉยๆก็ปล่อยให้วนไปกัน
ไหน เออ
ไอ้เหี้ยนี่มึงยังอยู่เลยไอ้อ้วนประวัติไอ้เหี้ยร้อยโล
อยู่
เฮ้ยเด็ก
บุรีรัมย์มึงเนี่ยนะ
เด็กอยู่กับกูตลอดไม่เคยทิ้งเลยดังไม่ทิ้งนะ
คือช่องกูบินแล้ว ช่องกูบินแล้วบินอีกก็คือมึงก็ยังอยู่
ก็ดังแล้วไม่ทิ้งไง
กูซื้อต่อไอ้แบงค์มา 20,000 ไงกูก็เลยแบบจะลองมาให้มึงตีราคาดู
กดก่อนเลยเราสายกดเขาเปลี่ยนชื่อเราแล้ว
ต้องดูสภาพก่อนแหละ
ไม่ต้องง้อ 15,000
เอางี้เอานี่
เดี๋ยวไปเจอที่ร้านไปที่ร้าน
พวกกันแบบไม่กดหรอกแต่ว่าต้องดูสภาพก่อนแล้วกันกูขอรถแบบเนียนๆจบๆแล้วก็ไม่มีอะไร
นี่ก็เนียนเสียงเครื่องนี่เงียบ
อย่างเงี้ยได้ไม่กดหรอกถ้ารถดีถ้ารถกูไม่กดเลยแหละแต่ถ้ามันแบบไม่ได้
เดี๋ยวไปที่ร้านเดี๋ยวไปที่ร้าน โอเคน้องๆเดี๋ยวไปเจอที่ร้านเดี๋ยวไปที่ร้าน
กินข้าวก่อนเฮ้ย
อันนี้ก็คือแบบสดๆนะกูก็ไม่เห็นมึงนะกูมายูเทิร์นเจอปุ๊บเฉยเลย นี่เป็นสปอนเซอร์ให้ร้านปะ
อันนี้สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ใหญ่เหรอ
มึงขึ้นเหยียบได้เลย
ใช่เหรอ
เนี่ยเรือเห็นเรือไหม ขึ้นไป
ก็ให้กูขึ้นเหยียบไว้สัส
เดี๋ยวให้เพื่อนผมเหยียบเรือแป๊บนึง
อย่าไปเจอกันที่ร้านน้องๆแค่นี้แหละอย่าไปขายมันที่หน้าร้าน
ข้าวครับ
โอ้ยเหี้ยร้านมันเยอะจริงว่ะ
รถเยอะนะ
เดี๋ยว
โอ้นี่มึงขายรถเลย
บอส
ไอ้ห่าเอ้ย
พี่หมายละ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
กูไปซื้อไอ้แบงค์มากูพูดตรงๆกูซื้อไอ้แบงค์มา 20,000 แล้วพอดีกูขี้เกียจขับกูก็บรรทุกมาจากขอนแก่นเนี่ยกูก็เลยมาขายมึงตรงๆเลย
อันนี้ไม่
เดี๋ยวช่วยให้ลูกน้องมาลงมีอะไรเอาบันไดยืมบันไดหน่อยดิ
อันนี้คือขายจริงนะ
ขายจริงกูขอราคาเพื่อนฝูงไม่ขอราคาที่มึงเป็นกระแสที่อะไรแบบจะกดราคาเขาเยอะไง
ไม่เอานี่เอาแบบเพื่อนฝูงก็ใช่
เอาราคาเพื่อนฝูงนะ
เอาเพื่อนฝูงส่วนเพื่อนฝูงนะก็ให้ราคาแบบตลาดไปเลยส่วนถ้าราคาแบบ ที่จะแบบขอต่อหน่อยก็คือจะดูสภาพรถหน่อยนะนิดนึงเพื่อนกันแต่ว่าคือเราทำธุรกิจไงเพื่อนส่วนเพื่อนเว้ย
โอ้แต่ร้าน
ไปทำรถตอนนี้ก็เตรียมไปทำรถแข่งกัน
กูเห็นมึงขายดีอะกูก็เลยมาขายแม่งเลยแต่พุ่งตรงกูพุ่งตรงเดี๋ยวใครไปดูในคลิปได้นะว่าผมซื้อต่อไอ้แบงค์สจแบงค์มันไอ้เด็กไอ้เหี้ย
ข้างใครนะ มันขายเท่าไหร่
กูซื้อมันต่อ 20,000
ควยโคตรแพงมึงดูกูขาย 17,000 มึงดู
แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกูซื้อมัน 20,000 แต่ถ้ากูกะว่าได้สัก 15,000 กูก็โอเคแล้ว
เอางี้ตกลงถ้าอยากได้อะไร 15,000 อันนี้ตกลงเลยอยากได้ 15,000 ไหมเอา 15,000 ให้ 15,000 แต่ขอดูสภาพรถก่อน เอาดูของจริงเอาลงมาเลยแล้วกัน
เฮ้ยเอาบันได
เอางี้
แต่ตอนที่กูซื้อไอ้แบงค์ ดีสภาพดี
ดีอ่ะแต่พอมาขายกูอ่ะกูไม่รู้นะเป็นไงแต่ว่าขอเทสหน่อยแค่นั้นแหละจบ
กูเปลี่ยนท่อมาใหม่ด้วยหอยแดง
เดี๋ยวท่อมาพี่ท่อมา
ท่อใครวะ ไอ้แบงค์มันเปลี่ยนท่อมาให้ใหม่แดงสายสี่
เพื่อนส่วนเพื่อนนะแต่ว่าเอาจริงนะธุรกิจก็คือธุรกิจนะเว้ยถ้าจะให้แบบไปต่อได้ก็มันต้องสภาพต้องได้
แต่ถ้า 15,000 นี่ก็คือแบบราคากลางได้ใช่ไหม
ได้ 15,000 ได้เพราะว่าไปขายร้อยอันนี้110ใช่ไหมปีไหน
นี่09
09นะถ้ารับซื้อตลาดจริงก็ ไม่เกิน 15,000 15,000 ต้องสภาพเนียนๆหน่อย
แต่เล่มพรบอะไรครบนะ
ครบทุกอย่าง
ไอ้แบงค์มันให้มาแล้วอยู่ในรถ แต่มึงดูแค่รถก่อน
ขอดูรถแล้วกันเอางี้แค่รถกับเครื่องแค่นั้นจบนะถ้าแบบไม่มีปัญหาเลยเอาไปเต็มๆเลยไปไงเดี๋ยวผมยกลงก่อนนะครับผม
การดูเรื่องมันจะให้ราคาเราเท่าไหร่นะครับน้องๆเพื่อนฝูงมันก็ต้องช่วยกันใช่ปะ
ช่วยอีกแล้วเพื่อนฝูงไม่เคยลืมเลย แต่ว่ารับสภาพรถมันเครื่องอะไรให้มันจบด้วยเว้ย
รถดีรถไม่ดัง
แล้วไปซื้อทำไมแล้วมันจะขายวะงงว่ะ
กูไปชนหน้าบ้านมัน
โอ้ยรถกูเพิ่งซื้อมาด้วยพี่แดงสปอนกูซื้อมา20,000 กว่าแต่กูถลอกท่อกูถลอกพักเท้างอ
ไปชวนรถเข้ามา
มึงไปทำอย่างนั้นเนาะ
แต่รถไม่เป็นรอยไม่เป็นไรนะ
แล้วมึงไม่ขายมันวะ
ขายให้ใคร
ขายมันน่ะ
ก็กูซื้อมันมาจะขายได้ไง
มึงไปชนเล่นตรงนั้นก็ขายตรงนู้นเลยมันลำบากอะไรวะเนี่ย
ก็เพื่อนก็ขายเผื่อมันได้ราคาไงมึงพ่อค้ามึงเยอะ
อ๋อเราไปทำอะไรต่อได้ X Max ด้วยนะกูตีราคาไปเลยเอาไป100,000ไป
โอ้โหไม่เอาเลยเพื่อนไอ้แม็ก100,000กูขายเองดีกว่าไหม
กระบะขายไหมกระบะขายไหมเอาไป60,000ไป
กระบะ60,000กูเพิ่งซื้อมา150,000ไอ้เหี้ยขาย
โอ้มันต้องไปต่อได้เว้ย
นี่ขนาดเพื่อนกันนะเนี่ยไม่ได้เจอกันนานมึงกดขนาดนี้เลยวะ
ไม่เพื่อนก็ส่วนเพื่อนแต่ว่าธุรกิจไงถ้าขายกูซื้อเลย
เฮ้ยบอลเอาแต่
ลูกน้องเยอะนะ
ไปด้วย
แต่เป็นงานจริงๆนี่ ไม่มีเลย เดี๋ยวมันเอาบันไดมาแล้วก็ยกลง มันเอาบันไดมาลองแล้วมันก็ยกลง
น้องทำไมควายอย่างวะ
กูเห็นสภาพรถแล้วว่าได้เสียเพื่อนมาวันนี้
โอเคน้องๆ ก็คุยกับไอ้โอมแล้วเดี๋ยวเข็นขึ้นไปที่บ้านเลย
เอาจริงนะภาพมึงรถ ก็ง่ายๆมันไม่ได้ว่ะ
เพื่อนกันในเหี้ยมึงอะไรวะไอ้สัส
ของงี้เพื่อนก็ส่วนเพื่อนว่ะธุรกิจส่วนธุรกิจ ด้วยมีคนชายแล้วโอ้โห
ก็กูซื้อต่อไอ้แบงค์มา20,000
มาขนาดนี้นะ ไอ้เหี้ยเราก็ไฟท้ายแตกดู ชุดสีเดี๋ยวมึงซื้อมาสภาพนี้เหรอ
แต่เล่มเอกสารครบหมดเพราะผมเอามาจากแบงค์ตอนที่ผมเอามาจากแบงค์ก็เครื่องก็ดีปกติใช้งานได้ซื้อมา20,000อ่ะกูขอก็15,000กูก็น้ำตาไหลละไม่เป็นไรเพราะขาดทุน5,000ก็ไม่ซีเรียส
นะ เอางี้ไอ้เรื่องซื้อมา20,000หรือว่าจะขายขอแค่15,000ให้แบบ สบายใจให้แบบแค่นี้แบบรู้สึกขาดทุนแค่นี้พอถามว่า15,000นี่แพงไหมมันก็ราคาตลาดรับซื้อก็โอเคเท่านี้แหละแต่เราจะมาดูเรื่องสภาพรถ
ชุดใหม่นี่พรบ65เอกสารครบเดี๋ยวมีเล่มอยู่ข้างในรถ
เล่ม ครบอามีครบนะ
ดูกล้องไอ้เนี่ยเดี๋ยวไอ้โอมดูเนี่ยเดี๋ยวหาว่าอันนี้แบบอันนี้น้ำมันเต็มถังเลย
โอ้น้ำมันเต็มถังให้น้ำมันด้วยเว้ย
ให้น้ำมันด้วย
เฮ้ยมึงใจปั้มว่ะ
15,000ให้น้ำมันไปด้วย
ถามว่าคุ้มไหมก็2 ลิตรก็ประมาณ120 บาทคุ้มนะ120 บาทเฮ้ยเดี๋ยวนะท่อนี้
โอ้ท่อได้ป่ะได้ท่อแล้ว
เอาดีๆนะ ท่อ
ท่อนี่แพงกว่ารถเลยป่ะอย่างเงี้ย
เดินสายสี่ ถ้าชุดนี้เบิกใหม่น่าจะ2,000 กว่าบาท
2,800เขาขายอยู่ประมาณ 2,800
2,800 อันนี้เบิกใหม่เลยนะเดี๋ยวนะตอนซื้อ20,000
ไอ้แบงค์มันเอามาไม่ใช่กูไม่รู้ไอ้แบงค์มันต้องถามไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันบอกประมาณ28,000
2,800
2,800
อ๋อเรือนซีบีเหรอ ลูกอะไรวะเนี่ย
คือ CB คืออะไรวะ
เดิมๆพี่
ไอเรือนเดิม
เรือนตั้งเรือนตั้ง
อ๋อ แล้วลูกอะไรเนี่ย ลูกอะไร
เดิมลูกเดิม
ลูกเดิมเอางี้ดีกว่า สภาพโดยรวมแล้วนะคือสภาพรถเอาพูดแบบเพื่อนกันนะก็ให้สัก 60% กูไม่ต่อแล้วกันกูจะไปอาจจะต่อถ้าเครื่องไม่จบแล้วกันนะ ขอฟังเสียงเลย
ได้เลย
โอ้ทีเดียวติด
เดี๋ยวเครื่องเงียบกิ๊บ
ฮะ เดี๋ยว ไอ้ เครื่องเงียบกิ๊บ มึงมาแกล้งกูหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว
เครื่องเงียบ ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียง ไม่มีดังไม่มีดังไม่มีหอนไอ้นี่ไงคลัตช์แห้งคลัตช์แห้ง
คลัตช์แห้งมีน้ำมันเครื่องไหมเนี่ย
มีเปลี่ยนมาเรียบร้อยคลัตช์แห้ง แบบ คลัตช์แห้ง เหมือนดูกติอะคลัตช์แห้งกูไปทำคลัตช์แห้งมา 15,000 ไปนะเพื่อนไม่ได้หัวเราะเอาแบบจริงๆจังๆเลยแบบเดี๋ยวใครว่าแบบเฮ้ยดราม่ามาเตรียมอะไรไม่มีนะครับก็เอาจริงๆจังๆ 15,000 แต่นี้ทำคลัตช์เป็นคลัตช์แห้งมาไอเห็นไอ้แบงค์บอกเป็นคลัตช์แห้ง
110คลัตช์แห้งกูเพิ่งเคยได้ยินเอาพูดตรงๆเลยนะเรื่องสภาพรถ 60% เนี่ย
ไม่ต่อสักบาทเลย
แต่กูจะต่อ ตรงนี้แหละตรงเครื่องนี่แหละมันไม่มีหรอกคลัตช์แห้งแล้วมึงเป็น110อะไรไปทำคลัตช์แห้ง ใครทำให้มึง
ไอ้แบงค์
โอ้โหมึงเป็นหลอกมึงละไม่มีหรอก 110ทำกัน
กูก็ยังงงอยู่มันดังได้ไงวะไอ้เหี้ย
แล้วมึงคิดว่าปกติไหม
กูว่าปกติ
ปกติใช่ไหม เอางี้เลยขอต่อคำเดียวเลยแต่มิตรภาพถ้าได้มึงเอาไว้นี่นะแต่ถ้าไม่ได้มึงยกกลับกรุงเทพไป มา กูพูดเลยขอ 15,000 เนาะ กูพูดตรงนี้เลยมึงถ่ายมาไม่เตรียมนะ
ตายแม่งเลยไอ้รู้ว่ามึงแบบเพื่อนฝูงราคาเพื่อนฝูงขาย
อันนี้เพื่อนฝูงเพื่อนฝูง กูให้คันนี้เลยเต็มที่
ไม่ได้หัวเราะแบบจริงจังๆเลย
แต่มิตรภาพแต่มิตรภาพ 5,000 บาท 5,000 บาท
ไอ้สัสเฮ้ยไอ้สัตว์กูนะเว้ย
เพื่อนส่วนเพื่อนเว้ยธุรกิจส่วนธุรกิจมุดซื้อ 15,000 ไหมมึงเก็บเครื่องอีกประมาณ 4-5 พัน ไม่แน่อาจจะลามไปโดนต้องไปผ่าเครื่องหาอะไรมาอีกถ้าเรื่องเพื่อนเอานี้กูให้เพิ่มอีกพันแล้วกันเป็น 6,000 บาท
6,000
ถ้ามึงได้ก็เอาไว้เลยเดี๋ยวจ่ายตอนนี้ก็
ก็เอาจริงนะครับแม่ 6,000 ไอ้เหี้ย สัตว์ 6,000 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฮะ 6,000 เหรอ พันพ่อไอ้สัตว์ฮะ
เดี๋ยว
แม่
ลูกค้าเดี๋ยวมึงก็คุยกันได้มึงขอได้
ไม่ใช่เหี้ยกูซื้อมา20,000เว้ย
เออยกขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ดูดิใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยมึงใจเย็นไม่ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิทำดิ
อะไรเป็นอะไรกันดิเป็นอะไรกันดิเป็นอะไรกันดิ
ไม่ใช่มึงอะไร 65,000อะไรของมึง
พี่เป็นอะไรกัน ใจเย็นเป็นอะไรกันดิ
ไอ้เหี้ยแล้วบอก
มึงใจเย็นมึงคุยกันได้ไม่ใช่ไม่เอาอย่างนี้ด้วยเรื่องโอ้โหเหี้ยแล้วมึงมาตบทุบอย่างนี้แล้วกู
แค่ 15,000 ไม่เป็นไรกูกลับได้กูไม่ได้สนใจอยู่แล้วไอ้เหี้ยแค่ 6,000 ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาทุบรถลูกค้า
โอ้มึงไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงจะได้เจอแบบของจริงมั่งไอ้สัตว์
เหี้ยแล้วไม่เกี่ยวอะไรลูกค้ามึงทุบก็ทุบรถมึงไปดิ
ไม่เป็นไร ยังไม่ซีเรียสไอ้เหี้ยไอ้สัตว์6,000ยึดแม่ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ ไม่คุยดีวะ แล้วนี่มึงยก เฮ้ยพอช่วยยกหน่อยดิ
ยกอะ กลับบ้านแม่งเลยเหี้ย6,000ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ขายแม่งไอ้เหี้ย ไม่จำเป็นไอ้โฮมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเพื่อนฝูงไอ้เหี้ย6,000กูไม่ขายก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงก็คุยดีได้นะมันจะไม่ต้องมาทุบวะ
ไม่ใช่มึงจะได้เจอคนจริงไอ้สัตว์
ค่าเสียหายรถคันนี้มันไม่อันนี้ก็ส่วนนี้เว้ยเฮ้ย
ไม่รู้แล้วแต่มึงไอ้เหี้ย เดี๋ยวนั่งอยู่ในรถเลย ไม่ซื้อไอ้เหี้ยร้านสตรีทอย่างเงี้ยไอ้สัตว์เพื่อนฝูงไอ้เหี้ย ผมบอกได้เลยนะผมไม่โอเคไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ย6,000ไอ้สัตว์มันต้องเจอคนจริงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ย ไม่ดราม่ากูเถอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรถ6,000ไอ้เหี้ยซื้อได้ไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ
จัดไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบ
ไอ้สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา
ไปเต็มระบบ